สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของยิ้มนะ วันนี้ยิ้มจะพามาชมกับ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยกับ Camry นะคะอ่ะเรามาดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือสภาพรถรับแรกเข้านะคะ อ่ะรอบๆคันนะคะ คันนี้จะเป็นสภาพรถรับแรกเข้านะคะ เรามาดูออปชันของเขากันว่าออปชันของเขามีอะไรบ้างนะ กับทะเบียน สามศูนย์เจ็ดเก้า นะคะ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพเนาะ Toyota Camry มีให้เลือกหลายคันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว สองจุดห้า จี นะคะ ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ จี นะ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแสน เจ็ดแสน นิดๆนะคะ เครดิตดี ทำฟรีทำฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเยอะแยะนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ เอ่อ ถูกกว่าที่อื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชันของเขามีอะไรบ้างเนาะ อ่า แล้วก็การใช้งานอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยจ้า ตรงนี้นะคะ ยิ้มจะไล่มาโซนโซนด้านหลังนะ จะเป็นประมาณนี้ เซ็นเซอร์หนึ่งจุด มีเซ็นเซอร์หลังประมาณสี่จุดนะคะ ไฟท้ายนะคะจะเป็น แอล อี ดี นะคะ นี่ มีกล้องหลังนะ ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะคะ กล้องหลังเรามีให้ครบนะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมกับนี่เลยนะคะ ยางนะคะ ยาง ยางยังเดิมอยู่เลยพี่ การใช้งานน้อยมากนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ แม็กนะคะ แม้แต่รอยขีดข่วนนี่ถือว่าน้อยเลยนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบ เนาะ ขนาดแม็กนะคะ อันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเนาะ เอ่อ ขนาดยางนะคะ จะอยู่ที่ เอิ่ม ขนาดขอบ สิบหก นะ อ่า เราไปดูกันว่าข้างในของน้องมีอะไรบ้างนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์เนาะ ถ้าสมมุติมีรถเข้ามาใกล้ๆนะคะ รถเข้ามาใกล้ๆมันจะมีเซ็นเซอร์ให้ จะเป็นขึ้นแดงๆนะคะ รถใกล้เรานะ จะมีการเตือนให้นะคะ ระบบ Safety Sense อย่างดีเลยนะคะ เบาะนะพี่นะ อันนี้เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ปุ่มเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ อันนี้ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน เปิด เอ่อ ท้ายรถนะคะ ปุ่ม iStop นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นระบบคำสั่งเสียงเลยนะคะ กับ Camry คันนี้นะคะ ออปชันของเขาเนาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ เป็นคำสั่งเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ จะมีระบบปุ่มนะคะ ตรงนี้แล้วมันจะมีระบบปุ่มนะ สามารถเซตได้นะคะ เวลาให้ขับรถไปแล้วม่านมัน เอ่อขับไปใช่ไหมพี่ข้างหลังอะถ้าสมมติถ้ามันสว่างมากอะ เอ่อมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยม่านด้านหลังรถนะ คันนี้ไมล์รถอยู่ที่แสนเจ็ดนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันคำสั่งเสียงให้นะคะ หน้าจอ Android นะคะ ตรงนี้ พี่ๆท่านไหนใช้ iPhone สามารถชาร์จได้เลยนะคะ เบรกเป็นเบรกไฟฟ้าให้นะคะ แอร์เย็นดนตรีเพราะนะคะ ปุ่มเป็นเอ่อแอร์แอร์ดูโอนะคะ ถ้าชอบมาจัดได้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นลายไม้ตัดกับหนังนะคะ สีดำนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ออปชันถือว่าครบจบเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ใส่ กล่องใส่แว่นนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ การใช้งานน้อยมากค่ะพี่ พี่ดู สมมุติเปิดไปปุ๊บ อ่า อย่างนี้เลย นะคะ มาพร้อมกับออปชันที่ถือว่าครบแล้วก็จบด้วยนะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคนนั่งและคนขับเลย อย่างนี้ นี่ เห็นไหม อ่า นี่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบมาจัดได้นะ แล้วก็มันจะมีม่านด้านหลังนะคะ ตรงคนคนนั่งด้านหลังเดี๋ยวยิ้มพาไปดู อือช่วง อ่า แล้วก็มาตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนด้านหลังเนาะ ตรงนี้ใส่คาร์ซีทให้น้องๆได้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ จะมีแอร์หลังให้เนาะ ตรงนี้นะคะ นี่อึช อย่างนี้นะคะ ช่องอันนี้มีความดียังไง เปิดอย่างนี้นะคะ สามารถไปหยิบของได้นะคะ มีช่องสามารถหยิบของได้ อะไรทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมยังครบนะคะ นี่ ก็อย่างนี้ อ่า ที่พักแขนนะคะ ถ้าชอบนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ขับนิ่มมาก ยิ้มบอกเลยนะคะ เครื่องเกียร์อะไรทุกอย่างของเขายังดีหมดนะ ยิ้มมีประกันเครื่องเกียร์ตัวรถให้ด้วยนะ รับประกันตัวรถตัวถังให้นะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมเนาะ เครดิตดี ยิ้มทำฟรีดาวน์ให้นะคะ ต่อมา Camry ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า จี นะคะ ทะเบียน หกสี่สี่เจ็ด นะคะ ตัว สองจุดห้า จี ข้างบนจะมีสลูปให้เนาะ ความแตกต่างกับตัว สองจุดศูนย์ จี ก็คือตัว สองจุดศูนย์ จี จะไม่มีสลูป ตัวนี้จะมีสลูปนะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้ดูเลยว่ารถเข้าใหม่เป็นมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเก็บล้างทำสีทำความสะอาดให้นะ ล้างสีดูดฝุ่นให้ นะคะ คันนี้ไมล์รถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะ เหมือนกันเลย ออปชั่นความแตกต่างคือแค่สลูปนะพี่นะ นี่เปิดอย่างเงี้ย นะคะ ความแตกต่างคือตรงแค่สลูปนะ ยิ้มว่าออปชั่นมันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะจ๊ะ ระบบนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ คำสั่งเสียงเนาะ มีระบบของ Toyota Safety Sense ให้ หน้าจอวิทยุนะคะ Air Duo ให้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบนะ มาจัดได้เลยเกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้ทุกอย่างนะคะ ออปชั่นถือว่าคล้ายกันมากพี่ไม่แตกต่างเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้านะคะ ถ้าชอบตัว สองจุดห้า จี ก็มาจัดได้ ชอบแบบไหนก็จัดได้ทุกรุ่นเลยนะคะ อันนี้ยางนะคะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ จะเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะคะ ยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ พี่ดูขอบแม็กนะคะ ขอบแม็กการใช้งานถือว่าน้อยนะพี่นะ มันไม่มีรอยเลยอะ่ะ เดี๋ยวยางยิ้มเปลี่ยนให้ใหม่นะ นะคะ จะประมาณนี้ กระจังหน้าจะประมาณนี้ ทะเบียน หกสี่สี่เจ็ด ถ้าชอบมาจัดได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก เครดิตดี ทำฟรีดาวน์ให้นะพี่นะ ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้า projector lens ให้นะคะ multi-reflector นะคะ นี่ดูรอบๆคันเนาะ ออปชั่นถือว่าเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ ความแตกต่างมีแตกต่างไม่ได้เยอะเลยนะคะพี่ๆ ถ้าสนใจนะคะ ยิ้มจะมีตั้งแต่ตัว สองจุดศูนย์ จี ตัว สองจุดห้า จี และตัว Hybrid Hybrid Premium นะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะพี่นะ ยิ้มทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้ อันนี้ยิ้มรีวิวเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจดูรถนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ ถ้ามาก็ติดต่อเซลล์ยิ้มนะ ถ้ามาล่วงหน้าก็โทรมาก่อนนะพี่นะ แจ้งแจ้งกันล่วงหน้าหน่อยนะ หรือถ้ามาหน้างานไม่ได้ติดต่อกันมาก็รบกวนนะคะ แจ้งหน้าร้านว่าติดต่อเซลล์ยิ้มนะคะ เรามีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก นะคะ ฝากด้วยค่ะ